สวัสดีครับ วันนี้มายามตุ้มนะครับ อากาศเย็นๆนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับ ถึงแล้วนะครับ ลูกแรก ทุ่นผมนะครับ มีกุ้งด้วยนะครับ กุ้ง หอยด้วยครับ ปลามีหรือเปล่าไม่รู้นะครับ น่านกุ้งลงไปแล้วหนึ่งตัว หอยขม ลูกนี้ไม่มีปลา มีสี่ตัวครับ มีกุ้งกับหอย ไม่เอานะครับเทเลย เดี๋ยวใส่เหยื่อใหม่นะครับ นี่คือปล่อยไว้นะครับไม่ได้มาเติมเหยื่อนะครับเพราะอากาศหนาวนะครับ อากาศหนาวก็เลยไม่ได้มาละไม่ได้มาลงไม่ได้เติมเหยื่อครับ เหยื่อเก่ามันก็เลยเน่าครับก็เลยไม่ได้ตัว ต้องมาดูใหม่ก่อนเดี๋ยวรอบหน้า อาจจะได้ตัวเยอะกว่านี้ นี่ฮะเหยื่อ ช่วงอากาศหนาวก็คือไม่ได้มาละเลยครับเหยื่อก็ไม่ได้เติม ปล่อยทิ้งไว้ก่อน ตอนนี้ก็อุ่นขึ้นหน่อยนะครับก็พอลงได้ ไปทำปลาเค็มนะครับ ไซส์ เล็ก สี่ตัว ไม่ค่อยคุ้มค่าข้าวโพดเท่าไหร่เลยครับ ดูลูกต่อไปนะครับ แล้ว ไม่มีกรุ้ง มีแต่หอย มีแต่หอยขม ตุ้ม มีแต่ตะไคร่ ปลาเล็กครับ สองตัว สามตัว สี่ตัว เจ็ดตัวครับ นี่ครับ มีกุ้งด้วยครับ เอาไปด้วย กินได้ ปลาไซส์เล็กนะครับ ไม่มีตัวใหญ่เลยรอบนี้ แค่นี้เอง นี่คือเหตุผลนะครับ ที่ต้องขัดนะครับ เพราะว่าปล่อยตุ้มทิ้งไว้หลายวันนะครับ ไม่ได้มากู้เลยครับ เหยื่อมันก็เน่าปลามันก็ไม่เข้าครับ เพราะอากาศมันเย็น ลงไม่ไหวครับ พอดีป่วยด้วยครับ เป็นไข้หวัด วันนี้ก็ถือโอกาสมาขัดก่อน ใส่เหยื่อใหม่ก่อนนะครับ แล้วค่อยลงใหม่ จุดเดิมนี่แหละครับ เหยื่อก็ทิ้งก่อนครับเขย่าออก นี่หอยขมเอาออกก่อนครับ ใส่เหยื่อใหม่ นี่นะครับสาม น่าจะไม่มีตัวนะครับตะไคร่เกาะเยอะ อ่า เหยื่อเน่า สี่ตัว ห้าตัวนะครับ มีกุ้งตัวนึง และห้าตัวเล็กๆนี่ครับ เดี๋ยวต้องขัดใหม่ ปลาเพิ่งเริ่มจะเข้าเองนะครับ ห้าตัว เดี๋ยวเราเปลี่ยนเหยื่อ หอยออกขัดตุ้มใหม่ครับ ไม่ได้ตัวนะครับสามลูกแล้ว มาดูรอบหน้านะครับ รอบนี้ มาขัดตุ้ม เปลี่ยนเหยื่อ หยุดตั้งแต่ก่อนปีใหม่นะครับ ตั้งแต่วันที่ยี่สิบหก ไม่ได้มาเลย วันนี้วันที่สี่แล้วครับ เพิ่งจะมาเนี่ยแหละครับเหยื่อมันก็เน่า ตุ้มเป็นตะไคร่นะครับ ปลามันก็เลยไม่เข้า จะให้ดีต้องเก็บขึ้นไปตากนะครับ ตากก่อนสักสองสามวันแล้วมาลงใหม่ จุดเดิมเนี่ยแหละครับมันก็จะเริ่มได้ตัว ไม่ได้มาหลายวันนะครับมียันไข่หอย หอยเชอรี่มาไข่จนฟักตัวแล้วครับ น่าจะมีตัว กระทุ้งอยู่ ออกหมดแล้วมั้ง หน้าบ้านแบะแล้ว ลูกนี้หลายตัวอยู่ครับ มาไงนี่ มาไงนี่ นี่เริ่มตัว ตัวโตแล้วครับ หลายตัวอยู่ พอได้ทอด หลายตัวอยู่ครับ ลูกนี้ ใส่ปลาส้มอยู่ครับ ตะไคร่เกาะหนาเลยครับเนี่ย ถ้าเราไม่ขัดก็จะผุไวนะครับ ตุ้มลูกนี้สองปีแล้วครับ ข้อเสียของปล่อยไว้นานนะครับเนี่ย โอเคสี่ลูก เหลืออยู่ครับเดี๋ยวเขาขับเรือไปครับ พายไกล ได้แล้วนะครับโลนึง